วันนี้เราอยู่ที่บ้านนางาม ตำบลนางาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ชุมชนเล็กๆที่มีทุ่งนาที่สวยงาม เราจะมาดูกันว่า วันนี้โครงการวิจัยจะพาเรามาทำอะไร ที่นี่มีคนเล่าว่ามีวิสาหกิจชุมชนนางามเอนเตอร์ไพรซ์เขาทำอะไรกันน่ะ มาดูกันเลย ทำไมมีผัก มีน้องวัว มีถ่าน มีอะไรเขียวๆ เราไปถามกันดีกว่า แล้วเอ๊ะ นี่ใคร
สวัสดีครับวีรกุลชัยสำเนากลางครับ ตัวแทนจากวิสาหกิจชุมชน นางามเอนเตอร์ไพรส์นะครับตำบลนางามอำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมครับ วันนี้เรามาอยู่ในสวนไผ่กันนะครับ ก็ เราได้รับมอบหมายจาก สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ ในการวิจัยและก็พัฒนาฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของชาวบ้านนางามนะครับ โดยวัตถุดิบของเราก็คือต้นไผ่ครับผม ทีนี้ไผ่เราจะมาทำอะไร อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะนำไผ่ไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวมาหาคำตอบกันเลยครับ
ว่าแต่เราปลูกไผ่อะไรบ้างคะในพื้นที่
โดยในพื้นที่นะครับ เรามีการปลูกไผ่พื้นบ้าน และเรายังมีปลูกไผ่กิมซุงในพื้นที่นะครับ ทุกๆปีเราจะสางกอนะครับ หรือแต่งกอนะครับ หลังจากนั้น ไม้ที่เหลือจากการแต่งกอนะครับ เราจะนำไปเผาถ่าน โดยเผาถ่านเราเผาถ่านไม่ได้เป็นอะไรที่มันน่ากลัวนะครับ เราเผาถ่านแบบไบโอชานะครับ โดยการส่งเสริมของม.นครพนมครับ
ตรงนี้กองไว้ทำไมเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปทำอะไรล่ะคะนั่น
ด้วยเศษไม้ไผ่นะครับที่เยอะมากๆแบบนี้นะครับ เราจะทิ้งไปหรือเผาทิ้งไปมันก็เสียประโยชน์นะครับ เราก็เลยจะนำไปเผาแบบถ่านไบโอชานะครับ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติของความเป็นรูพรุนนะครับ ฉะนั้นการนำมาผสมกับมูลไส้เดือนที่เราจะใช้อยู่นะครับ จะทำให้มีคุณสมบัติที่โดดเด่นโดยเฉพาะไม้ไผ่แบบนี้นะครับ โอเค <laughs>
วัดตายแล้ว นึกว่าจะนอนกอดไม้ไผ่แล้ว ทีนี้พอเราได้ไม้ไผ่เราไปทำอะไรกันต่อคะ
หลังจากเราได้ไม้ไผ่แล้วนะครับ เราจะพาไปดูการเผาถ่านกันนะครับ ว่าเราเผาถ่านกันแบบไหนนะครับ วิธีการเผาถ่านไบโอชาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามไปชมกันด้านนู้นเลยนะครับ
ขออนุญาตตามไปดูแบบใกล้ชิดเลยค่ะ ว่าแต่เอ๊ะ นี่กองอะไรคะคุณ
นอกจากไม้ไผ่แล้วนะครับ เรายังมีเศษวัสดุที่เหลือจาก การเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้กระถินหรือว่าไม้มะขามนะครับ เราสามารถนำมาเผาถ่านได้นะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเตาถ่านกันใกล้ๆนะครับ ทางนี้นะครับ นี่คือเตาถ่านของเราสามารถเผาได้หมดนะครับ แล้วก็ในนางามเองมีต้นพริกนะครับ ต้นพริกจะเยอะมาก เราจะไม่เผาเพื่อเป็นมลพิษ แล้วก็ก่อให้เกิด PM 2.5 นะครับ ต้นพริกเราก็เอามาเผาถ่านเป็นถ่านไบโอชาได้ครับ
ว่าแต่ก่อนเผาเราต้องทำอย่างไรกันก่อนคะ
สำหรับกระบวนการเตรียมไม้ไผ่นะครับ เราจะตากไม้ไผ่อยู่ในระยะให้ความชื้นอยู่ประมาณสัก 80% นะครับ ซึ่งจะเหมาะกับการเผามากๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็ได้ไม้ไผ่แบบนี้นะครับ ซึ่งเราได้ ตากมาประมาณสัก 80% แล้วนะครับ ของความชื้นก็จะมีความชื้นที่น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามีความชื้นมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดควันเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็การ ก่อนจะนำไปเผาเราต้องมาทำให้เป็นซี่เล็กๆนะครับ เพื่อที่ให้สะดวกต่อการเผานะครับและจะให้ลงถังได้ง่ายแบบนี้นะครับเดี๋ยว โอเคนี่ครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องเรียงไปในถังให้ เพื่อให้ง่ายต่อการเผานะครับ แล้วก็นี่เลย ครับ ครับผม
แหมแหมแหม ทำเนียนแอบใช้แรงงานคุณพ่อเลยนะคะ ว่าแต่พอเราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำไปเผาเลยใช่ไหมคะ ว่าแต่ใช้เตาเผาทั่วไปแบบเราๆหรือเปล่าเอ่ย
สำหรับเตาเผานะครับ จะเป็นเตารุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นเตา2ชั้นนะครับ จะมีเตาด้านใน1เตานะครับ แล้วก็มีถังด้านใน1เตา มีตัวครอบ1เตา แล้วก็มีที่ฝาปิด แล้วก็มีตัวปล่องควันนะครับ พ่อเดี๋ยวให้พ่ออธิบายช่วย นะ โอเค อันนี้นะครับ เราก็จะสูงแบบนี้ โอเค โอเค แล้วก็เผาตอนเผาก็ใส่ถังลงไป พ่อใส่เลย โอเค โอเค หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาด้านในนะครับ ปิดฝาด้านในแล้วก็ปิดฝาด้านนอก โอเค ครับ ปิดฝาด้านนอก แล้วก็ก่อไฟครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวครอบที่เป็นควันนะครับ หลังจาก ด้านในคายแก๊สได้ดีแล้วนะครับ ควันก็จะน้อยลง มันก็จะไม่ค่อยมีควัน หลังจากนั้นมันเขาเรียกว่าการเผาที่สมบูรณ์แบบแล้ว มันจะไม่มีควันเลย เพราะว่ามัน ถังด้านในมันจะมีรูเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดการคายแก๊สข้างใน มันก็จะเผาได้อย่างสมบูรณ์ ก็จะเป็นไบโอชาที่ดีครับ เรื่องเผาถ่านไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากครับผม
พร้อมค่ะ จุดเลยค่ะ ในระหว่างรอ ดิฉันขออนุญาตไปนั่งโซยมะม่วงกับน้ำปลาหวานก่อนนะคะ
หลังจากเตาเย็นแล้วนะครับ เราก็จะมาแกะเตากันเลยนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวพามาดู เร็วเร็วถ่านนะครับ นี่นะครับ ถ่านไบโอชาที่ดีต้องขึ้นเงาแบบนี้นะครับ นี่เราได้มาแล้วนะครับถ่านไบโอชานะครับ ถ่านไบโอชาจากไม้ไผ่นะครับ ก็จะมีความเบาแล้วก็ความเปราะนะครับ นี่นะครับถ่านไบโอชาที่ดีครับ
ว้าว นี่คือโฉมหน้าของเจ้าถ่านค่ะ พอได้ถ่านแล้วเราจะนำไปใช้อย่างไรกันต่อ
หลังจากได้ถ่านมาแล้วนะครับ เราก็จะมานำเข้าเครื่องบดนะครับ เครื่องตัวนี้คือเครื่องสับบดหญ้านะครับ แต่ว่าเรามานำประยุกต์เป็นเครื่องบดถ่านนะครับ เพื่อจะได้ให้ถ่านได้มีอนูเล็กแบบนี้นะครับ เหมาะกับการไปผสมทำ ปุ๋ยใบมูลไส้เดือนไบโอชาของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะเลยครับ ถ้าเรามานั่งตำทั้งวันรับรองครับ ไม่เสร็จครับ เพราะว่าเราใช้ปริมาณเยอะเราใช้ทั้งชุมชนนะครับ นี่นะครับ
ได้เป็นถ่านบดแล้วว่าแต่ต้องนำไปผสมกับอะไรอีกไหมคะ
และอีกหนึ่งวัตถุดิบหลักนะครับในการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ก็คือมูลโคครับ ที่นี่นะครับตำบลนางามนะครับ เราได้รับการสนับสนุนและเป็นสมาชิกของสหกรณ์โพนยางคำนะครับ เราได้การเลี้ยงโคขุนโพนยางคำนะครับ โดยในมูลโคขุนนะครับ จะมีทั้งกากน้ำตาลนะครับหญ้าแห้งหญ้าสด แล้วก็ฟางข้าวนะครับ แล้วเราก็จะเอามูลโคขุนนะครับ ไปแช่น้ำนะครับ หลังจากแช่น้ำได้ประมาณ 5-7 วันจน มูลโคนะครับเขาเรียกว่ามันเย็นแล้วนะครับ เราก็จะนำไปเลี้ยงไส้เดือนต่อครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มูลโคต้องห้ามมีแกลบโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าแกลบจะไปบาดผิวของไส้เดือนได้นะครับ และนี่คือฟาร์มโคของเราครับ
กำลังจะถามเลยว่าฟาร์มโงหน้าตาเป็นแบบไหนอ๋อฟาร์มโคนั่นเองค่ะ เห็นสีของมูลสัตว์ดูมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ และนอกจากมูลสัตว์แล้ว เห็นอะไรเขียวๆ เขาใช้ทำอะไรอะคะ
และอีกวัตถุดิบหลัก ที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือแหนแดงนะครับแหนแดงที่เราใช้ก็คือพันธุ์กรมวิชาการเกษตรนะครับ หรือว่าไมโครฟิล่านะครับเป็นไมโครฟิล่าอย่างหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับเราได้ส่งต่อแหนแดงนะครับ ให้เกษตรกรตัวอย่าง 7 ท่านนะครับ ในการเลี้ยงแหนแดงนะครับ แล้วก็เรารับซื้อกลับเข้ามาเพื่อผสมในปุ๋ยมูลไส้เดือนของเรานะครับ ซึ่งแหนแดงตรงนี้เนี่ยเราต้องสเปคเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเราใช้ตั้งแต่แหนแดงสดแล้วก็แหนแดงแห้งนะครับ ในการทำเป็น ปุ๋ยชีวภาพของเรานะครับ ครับผมนี่นะครับ
วัตถุดิบเราเยอะมาก พอได้ครบแล้ว ขออนุญาตไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
และนี่คือไส้เดือนนะครับไส้เดือนพันธุ์ที่ใช้ก็คือพันธุ์ AF นะครับ ตัวนี้นะครับเราใช้ไส้เดือนตรงนี้นะครับ เราได้มูลไส้เดือนมานะครับ1ส่วนถ่าน1ส่วน แล้วก็แหนแดง1ส่วน เราก็จะมาผสมกันนะครับ เพื่อให้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง มูลไส้เดือนของเรานะครับ ผ่านเกณฑ์ NPK ทุกตัวนะครับ โดยการตรวจโดยมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์สกลนครนะครับ เราได้รับการ ตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนของเรานะครับ เหมาะสำหรับนำไปใส่พืชผักนะครับ โดยเฉพาะในตำบลนางามของเรานะครับ มีการเพาะกล้าพริกเยอะมากๆ เพราะนางามมีพริกหวานนะครับพริกหวานยังไงหวานเพราะว่าดินเราดีนะครับ แล้วก็เรามีปุ๋ยที่ดีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ พริกอยู่ด้านนี้นะครับ
อือหือ นี่มันอาณาจักรพริกเลยนะคะเนี่ย เป็นแถวเป็นแนวสุดลูกหูลูกตา ชุมชนนางามขึ้นชื่อว่าเป็นที่ผลิตพริกที่สำคัญของพื้นที่ค่ะ ซึ่งมีการปลูกพริกเป็นอาชีพเสริมหลังจากมีการทำนาของชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรไม่น้อยเลยทีเดียว
และนี่คือสวนพริกนะครับ ถึงแม้จะเป็นช่วงปลายฤดูกาลนะครับ เราก็ยังมีพริกสวยๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาถามคุณป้าดูนะครับว่าการทดลองใช้มูลไส้เดือนและถ่านไบโอชาเนี่ยใส่ตอนนั้นใส่ช่วงไหนนะครับคุณป้า
ช่วงเริ่มต้นค่ะ
ใส่ช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับสภาพดินได้ดีนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ของเราเนี่ย ดินเป็นกรดค่อนข้างสูงนะครับ การใช้ถ่านไบโอชาช่วยในการปรับปรุงดินนะครับ ลดการเน่าเปื่อยของกล้าพริกนะครับ แล้วก็ยังทำให้ต้นเนี่ยสวยแบบนี้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ได้กล้าเม็ดพริกแบบนี้สวยๆด้วยนะครับ พริกหวานตำบลนางามครับผม
พริกของชุมชนนางามมีความสวยมากๆเลยค่ะ แล้วพริกที่ปลูกในชุมชนของเรา เรานำพริกสวยๆแบบนี้ไปขายที่ไหนคะ
พริกที่ปลูกในชุมชนตำบลนางามนะครับ เราก็จะมีการขายอยู่ในหลากหลายช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือเรา ขายภายในชุมชนกันเองนะครับ และช่องทางที่2ก็คือการมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อนะครับ เพราะว่าเกษตรกรเองเนี่ยนอกจากจะปลูกแล้วนะครับ ยังไม่มีเวลาขายนะครับ พ่อค้าคนกลางก็เลยเป็นส่วนสำคัญในการรับซื้อนะครับ นอกจากนั้นนะครับสถานการณ์อาจจะราคาอาจจะไม่ได้แบบตรงตามเป้าที่ต้องการของเกษตรกรนะครับ เราก็เลยนิยมนะครับมา ตากแห้งนะครับ ส่งเป็นพริกแห้งขายแต่ละครัวเรือนนะครับ โดยการนำมาบริหารการขายโดยวิสาหกิจชุมชนนางามเอนเตอร์ไพรส์นะครับ จะเป็นผู้กระจายสินค้าให้กับเกษตรกรในทั้งช่องทางออฟไลน์และก็ออนไลน์ครับผม
นั่นก็พริก นี่ก็พริก พริกทั้งนั้นเลย นี่คือการปลูกพริกโดยใช้องค์ความรู้และนวัตกรรมเข้ามาช่วย เพื่อยกระดับการผลิตค่ะ ว่าแต่เอ๊ะ เขาคนนั้นเป็นใครคะ ไปเชิญมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า
ค่ะกิจกรรม พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนนะคะบนฐานทรัพยากรท้องถิ่นชุมชนต้นแบบบ้านนางามตำบลนางามอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะคะเป็นกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะหรือที่เรียกง่ายๆว่าทุน KM นะคะจากบช.เป็นการสนับสนุนให้ทางมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็นักวิจัยนำองค์ความรู้ ที่ได้รับการ วิเคราะห์สังเคราะห์แล้วนะคะ มาถ่ายทอดให้กับชุมชนหรือว่าเกษตรกรในท้องถิ่นนะคะ เพื่อที่จะยกระดับเศรษฐกิจชุมชนนะคะ โดยที่ทุน KM นะคะของวชเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นด้าน สังคมนะคะ ด้านนโยบายสาธารณะ ด้านความมั่นคงนะคะ แล้วก็ด้าน ชุมชนพึ่งตนเองตามแนวพระราชดำรินะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ เพื่อมาสนับสนุน ส่งเสริมกิจกรรมที่มีอยู่แล้วในชุมชนก็คือการทำเกษตรกรรมนะคะ ชุมชนจะมีการปลูกพริก ปลูกข้าวโพดนะคะ หลังการทำนา ซึ่ง ทางสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะ แล้วก็ทางวชเนี่ยนำการวิจัยและนวัตกรรมก็คือการทำ ถ่านไบโอชานะคะ แล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็เพิ่มคุณภาพด้วยการเสริมแหนแดง ลงไปด้วยนะคะ มาส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปใช้ในแปลงพริกแล้วก็แปลงข้าวโพดนะคะ โดยผลจากการดำเนินกิจกรรมของเรานะคะ เราพบว่าเราได้ดินเพาะนะคะ เพาะกล้าพริก ซึ่งมีปริมาณธาตุอาหารนะคะที่สูงมาก แล้วก็มีปริมาณไนโตรเจนที่ผ่าน เกณฑ์มาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ โดยมีเกษตรกรที่นำไปใช้ประโยชน์ทั้งหมด 8 รายด้วยกันนะคะ
ชุมชนบ้านนางาม ตำบลนางาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ถือเป็นชุมชนเล็กๆค่ะ ที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ในเรื่องของนวัตกรชุมชน แต่ก่อนที่จะมีนวัตกรชุมชนเก่งๆแบบนี้ บอกเลยว่าชุมชนนางามค่ะ เป็นเหมือนชุมชนทั่วไปที่ปลูกการเกษตรแบบเดิมๆ เอ๊ะ ชักอยากรู้แล้วค่ะ ว่าก่อนจะมาเป็นชุมชนนางามที่รุ่งเรืองมีสวนพริกสุดลูกหูลูกตา เป็นยังไงมาก่อนคะ
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานที่อยู่กรุงเทพนะครับ เราก็ได้เห็นว่าเกษตรกรในพื้นที่คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอานะครับทำแต่เกษตรเดิมๆนะครับ ได้ราคาเดิมๆนะครับ เราก็อยากจะมากลับมาส่งเสริมนะครับ เกษตรกรในชุมชนนะครับ เรื่องของการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ หรือแม้กระทั่งการฟื้นฟูดินนะครับ การฟื้นฟูดินแล้วก็การเพิ่มนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับชุมชนนะครับ โครงการของมนครพนมนะครับ โดยสถาบันวิจัยและพัฒนา มนครพนมในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นโครงการที่ดีนะครับ มาช่วยสนับสนุนเกษตรกรนะครับ ก็คือ1ได้มาฟื้นฟูนะครับ พื้นที่นะครับ จากพื้นที่ที่อาจจะเสื่อมโทรมเพราะว่าเราได้ทำเกษตรแบบเดิมๆนะครับ มาส่งเสริมนะครับอาชีพนะครับ ให้เกิดอาชีพใหม่ๆ เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ มาส่งเสริมการเลี้ยงไส้เดือน ส่งเสริมการเลี้ยงแหนแดงนะครับ รวมถึงการเผาถ่านไบโอชานะครับ โดย ทั้ง 3 อย่างนะครับเกิดเป็นนวัตกรรม แล้วก็นำนวัตกรรมนี้นะครับมาใช้ในชุมชนนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับ เกิดความพอเพียงนะครับ ประหยัดงบประมาณนะครับในการทำเกษตรนะครับ เพราะว่าเกษตรกรคือนักลงทุนตัวยงเลยนะครับ ถือว่าช่วยลดต้นทุนในการเกษตรของชุมชนได้ดีเลยครับผม
สวัสดีค่ะ นันทกาไพศาลวัฒนาการ เป็นผู้ใหญ่บ้านนางงามใต้หมู่ที่ 4 ตำบลนางงาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมนะคะ ต้องขอขอบคุณสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนมเป็นอย่างมากนะคะ ที่นำนวัตกรรมและก็ สิ่งดีๆ โครงการดีๆนำมาสู่ชุมชนของเราเกี่ยวกับการทำมูลไส้เดือน ช่วยลด รายจ่าย เพิ่มรายได้ให้ชุมชนหมู่บ้านของเราในการทำการเกษตร นะคะ และก็ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับชุมชนของเรา และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือบชนะคะ ที่นำโครงการดีๆมาสู่ชุมชนของเราขอบคุณค่ะ
นี่คือหนึ่งหมู่บ้านที่นำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ โดยการสร้างให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โดยการนำผลงานวิจัยมาใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่อย่างยั่งยืน